ชีวิตเต็มไปด้วยความประหลาดใจที่คุณไม่สามารถคาดเดาได้ฉันคิดในใจตัวเองในเย็นวันนั้น นั่งอยู่ในห้องพักโรงแรมเล็กๆคนเดียว กับแกรรี่ลูกเลี้ยงของฉันสามีของฉันโลแกน ที่อยู่ห่างออกไปในอีกเมืองหนึ่งเป็นเวลาหลายเดือนทำให้ฉันตึงเครียดมากฉันคิดถึงเขาแน่นอน แต่ไม่ใช่แค่การที่เขาไม่อยู่ใกล้ๆ แต่เป็นความละเลยความไม่สนใจของเขานั่นแหละ ที่เป็นปัญหาจริงๆคืนที่เหงาเหงากำลังกัดกิน จิตวิญญาณของฉันแต่ฉันจะรู้ได้อย่างไรว่า การขอให้แกรรี่พาฉันไปหาพ่อของคุณ จะจบลงด้วยการติดอยู่ในห้องพักโรงแรมด้วยกัน ห้องพักโรงแรมเล็กๆที่มีเตียงเดี่ยว ฉันไม่รู้เลยว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น ให้ฉันเล่าให้ฟังทุกอย่างตั้งแต่ต้น ทุกรายละเอียดเล็กๆเชื่อฉันสิ ตอนจบของเรื่องนี้จะตื่นเต้นกว่าที่คุณคาดไว้มาก เช้าวันนั้นขณะที่ฉันกำลังจะออกจากบ้าน ฉันเหลือบมองตัวเองในกระจกอย่างรวดเร็ว ฉันตึงเครียดใช่แต่ฉันยังดูดี แม้โลแกนจะทิ้งฉันไว้คนเดียว ฉันยังรู้สึกว่าตัวเองน่าปรารถนายังรู้สึกมีชีวิตชีวา แต่แม้ความรู้สึกเหล่านั้นก็ไม่พออีกต่อไป มันไม่ทำให้ฉันพอใจอีกแล้วในครัว แกรรี่กำลังทานอาหารเช้าเสร็จเมื่อฉันเรียกเขา จากด้านหลังคุณจะเริ่มเรียนมหาลัยปลายฤดูร้อน ฉันรู้แต่คุณต้องขับรถเก่งกว่านี้มาเถอะ พาฉันไปหาพ่อคุณเขามองขึ้นมาที่ฉัน ด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เหมือนเดิมที่เขาใส่เสมอ แกรรี่เป็นเด็กดีมีด้านตลกตลกแปลกๆ แต่เขาก็เป็นตัวปัญหาเล็กๆได้เหมือนกัน โอเค stepmom เขาพูดหยอกเย้า แต่มีเงื่อนไขหนึ่งบอกพ่อให้ซื้อรถดีกว่านี้ให้ฉัน สำหรับฤดูร้อนเราคุยกันทีหลังฉันพูดห้วนห้วน รีบไล่เขาอีกใจหนึ่งฉันแค่คิด ปล่อยให้การเดินทางนี้จบจบไปเถอะ แต่ฉันไม่รู้เลยว่าการเดินทางจะไม่เป็นไปตามแผน เราเดินทางมาได้ประมาณสองชั่วโมงฉันนั่งเบาะหลัง เล่นโทรศัพท์ขณะที่แกรฮัมเพลงตามเพลงสุ่ม ในวิทยุโยนมุกโง่ๆออกมาทุกๆชั่วครู่ ที่ทำให้เขาเองหัวเราะแล้วจู่ๆรถก็ส่งเสียง แย่ๆเสียงฟู่แล้วดับสนิท เกิดอะไรขึ้นฉันถามพยายามไม่ให้เสียงตื่นตระหนก ฉันคิดว่ารถเสียแกรรี่พึมพำดึงรถจอดข้างทาง ชัดเจนว่าโมโห ดังนั้นเราก็ติดอยู่ตรงนั้น กลางทุ่งไม่มีอะไรสัญญาณโทรศัพท์แทบไม่มี และไม่มีใครสักคนมาช่วย เราใช้เวลาสองชั่วโมงทะเลาะกันโทรหาช่าง ทุกคนที่หาได้และพยายามซ่อมเจ้าสิ่งนี้ ในที่สุดเราก็ต้องยอมรับความจริง ทางเลือกเดียวคือค้างคืนที่โมเทลที่ใกล้ที่สุด ที่แผนกต้อนรับโมเทลขณะที่แกรรี่คุยกับพนักงาน ฉันยืนด้านหลังเขาหงุดหงิดสุดๆ ถ้าโลแกนรู้เรื่องนี้เขาจะโมโหมากฉันคิด แต่แปลกที่ในตอนนั้นฉันไม่รู้สึกว่ามันสำคัญ มากนักลึกๆฉันแค่รู้ว่าคืนนี้จะเปลี่ยนแปลง สิ่งต่างๆก่อนที่เรื่องนี้จะยิ่งบ้ามากขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องของฉันและเปิดแจ้งเตือน เชื่อฉันคุณไม่อยากพลาดส่วนที่เหลือ ตอนจบฉันอยากเห็นการสนับสนุนของคุณ ในคอมเมนต์และไลค์เมื่อเราเข้าห้อง และเปิดประตูความคาดหวังทั้งหมดของฉัน พังทลายลงพื้นที่เล็กมากแทบจะหมุนตัวไม่ได้ เตียงเดียวโต๊ะข้างเตียงไฟเหนือหัวที่สลัว และกระพริบทำให้ทุกอย่างดูโทรมเพดานรู้สึกต่ำ แอร์แทบไม่ทำงานและหน้าต่างเล็กๆบานเดียว มองออกไปเห็นที่จอดรถนี่แหละฉันพึมพำ ผิดหวังแกรรี่เดินตามเข้ามาหัวเราะ คุณคาดหวังอะไรโรงแรมห้าดาวเหรอผ่อนคลาย stepmom แค่คืนเดียว น้ำเสียงหยอกเย้านั้นอีกรอยยิ้มเจ้าเล่ห์มันทำให้ฉันโมโหแต่ในขณะเดียวกัน มันจุดประกายอะไรบางอย่างในตัวฉัน ที่ฉันอธิบายไม่ได้และแม้ว่าฉันจะเกลียดที่จะยอมรับแต่ไอเดียที่จะติดอยู่ที่นี่คนเดียวกับแกรรี่คืนนี้ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นแกรรี่เดินตามเข้ามาหัวเราะคุณคาดหวังอะไร โรงแรมห้าดาวเราอยู่ที่นี่แค่คืนเดียวผ่อนคลาย stepmom น้ำเสียงหยอกเย้าคู่กับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ทำให้ความหงุดหงิดของฉันแย่ลงแต่ในขณะเดียวกันฉันไม่สามารถพูดได้ว่าฉันเกลียดมันทั้งหมดทัศนคติสบายๆของแกรรี่การอยู่ใกล้เขาแม้ว่าฉันจะไม่ยอมรับแต่จุดประกายอะไรบางอย่างในตัวฉันความตื่นเต้นที่ฉันไม่เข้าใจเต็มที่อากาศร้อนนี้ฆ่าฉันฉันพูดถูต้นคอฉันคิดว่าฉันต้องการอาบน้ำไม่งั้นฉันจะสลบแน่แน่นอนแน่นอนแกรรี่พูดสบายๆโยนตัวลงบนเตียงนอนราบนี่คืออาณาจักรของคุณคาเมนทำอะไรก็ได้ที่ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านฉันมองเขาแวบหนึ่งรูปร่างผอมแต่มีกล้ามผสมกับใบหน้าที่เด็กน้อยให้เสน่ห์แปลกๆแต่ฉันรีบสลัดความคิดนั้นออกจากหัวเขาเป็นลูกของโลแกนลูกเลี้ยงของฉันฉันก้าวเข้าห้องน้ำและปิดประตูสักพักฉันแค่จ้องภาพสะท้อนในกระจกผมติดผิวจากความร้อนแต่ฉันยังดูดียังมีประกายนั้นเปิดฝักบัวปล่อยน้ำไหลและก้าวเข้าไปใต้สายน้ำหวังว่ามันจะชำระความรู้สึกวุ่นวายที่กำลังก่อตัวในตัวฉันฉันอายุสี่สิบเจ็ดปีฉันคิดและแกรรี่เขาไม่ใช่เด็กอีกแล้วเขายี่สิบสองกำลังจะเริ่มเรียนมหาลัยและนี่เราติดอยู่ด้วยกันในห้องพักโรงแรมเล็กๆนี้สักสองสามวันความคิดนั้นทั้งไม่สบายใจและตื่นเต้นในแบบที่ฉันอธิบายไม่ได้โลแกนผุดขึ้นในใจโลแกนฉันอยากเซอร์ไพรส์คุณอยากมาหาคุณอยู่กับคุณแต่ตอนนี้ฉันติดอยู่ที่นี่ในห้องพักโรงแรมกับลูกชายคุณและฉันไม่รู้ว่าจะรู้สึกยังไงไอน้ำจากฝักบัวเต็มห้องน้ำเล็กๆความร้อนผ่อนคลายร่างกายแม้ใจจะวิ่งวนรอยยิ้มของแกรรี่ธรรมชาติ สบายๆของเขาจุดประกายอะไรที่ไม่คาดคิดในตัวฉันยืนใต้สายน้ำฉันบอกไม่ได้ว่าประกายนี้จะกลายเป็นอะไรแต่ฉันรู้ว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลง ต่อมาฉันตัดสินใจลงไปทานข้าวเย็น และเคลียร์หัวสักหน่อยฉันสวมเดรสเบาๆลื่นไหลเหมาะกับอากาศร้อนแต่ก็ทำให้ฉัน รู้สึกผ่อนคลายขึ้นขณะพยายามสลัดความตึงเครียดแปลกๆนี้ร้านอาหารโรงแรมเรียบง่ายแต่อบอุ่นเหมาะกับสถานที่เล็กๆแบบนี้ฉันสั่งอาหารเบาๆและไวน์หนึ่งแก้วหวังว่ามันจะช่วยให้ผ่อนคลายพระอาทิตย์ตกดินแล้วไฟถนนนอกโรงแรมส่องแสงนุ่มๆนั่งอยู่ที่นั่นฉันหยุดใจไม่ให้วนกลับไป ที่ห้องชั้นบนไม่ได้ฉันสงสัยว่าแกรี่กำลัง ทำอะไรอยู่ตอนนี้คนที่กระสับกระส่ายและเต็มไปด้วยพลังอย่างเขาคงไม่สนุกกับการถูกขังในห้องแคบๆแต่ทัศนคติผ่อนคลายของเขาง่ายดายไม่ฝืนกำลังทำให้ฉันบ้าคลั่งในแบบที่อธิบายไม่ได้เมื่อไวน์หมดฉันเหลือบมองจานครั้งสุดท้ายและเดินขึ้นชั้นบนก้าวช้าๆเมื่อถึงห้องทุกอย่างเงียบมากฉันเปิดประตูและภาพที่ต้อนรับทำให้ฉันหายใจติดขัดชั่วขณะแกรี่อาบน้ำเสร็จและนอนบนเตียงในเสื้อคลุมหลับสนิทเสื้อคลุมเปิดครึ่งหนึ่งเผยร่างกายพร้อมแต่ฟิตผมเปียกตกหน้าผากและมีรอยยิ้มจางๆบนริมฝีปากเหมือนกำลังฝันหัวใจฉันเต้นแรงมันเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันคาดว่าจะเจอสักพักฉันยืนนิ่งที่ประตูไม่แน่ใจว่าจะทำอะไร ในตัวฉันมีความรู้สึกผสมแปลกๆฉันรู้สึกอายแต่สายตาหยุดมองเขาไม่ได้คาเมนคุณทำอะไรอยู่นั่นลูกของโลแกนฉันดุตัวเอง ในใจแต่สายตากลับทรยศดึงดูดไปที่ส่วนของเสื้อคลุมที่เปิดกว้างขึ้นสิ่งที่ฉันเห็นจุดประกายความอบอุ่นในตัวฉันขนาดห้องเล็กยิ่งทำให้แย่ลงไม่มีเตียงอื่นมันคือ นอนข้างเขาหรือนั่งเก้าอี้ทั้งคืนและในความร้อนนี้ความคิดเรื่องเก้าอี้ดูเป็นไปไม่ได้ฉันก้าวเข้าห้องช้าๆลมหายใจสม่ำเสมอของแกรี่เต็มพื้นที่ฉันสูดหายใจลึกพยายามโฟกัสแต่ความโกลาหลในตัวฉันทำให้คิดตรงไม่ได้ฉันต้องรวบรวมตัวเองโอเคคาเมนฉันพึมพำกับตัวเองแค่คืนเดียว ไม่มีอะไรเพิ่มนี่ไม่มีความหมายอะไรฉันอยากเซอร์ไพรส์โลแกนและตอนนี้ฉันติดอยู่ที่นี่จงมีเหตุผลรักษาความสงบฉันก้าวไปที่เตียงสองสามเก้าและมองแกรี่สีหน้าไร้เดียงสาของเขายิ่งทำให้ความคิดที่พันกันยุ่งเหยิงกว่าเดิมฉันนั่งลงที่ขอบเตียงสงสัยว่าฉันจะผ่านคืนนี้ยังไงกลางดึกเสียงเบาๆปลุกฉันฉันลืมตาแค่พอสแกนห้องฉันสังเกตเห็นแกรี่ขยับตัวบนเตียงเขาเหมือนครึ่งหลับลูบผมและเกาหัวเบาๆฉันพบว่าตัวเอง มองเขาแต่ฉันลืมตาแค่ครึ่งหนึ่งแกล้งทำเป็นง่วงในใจฉันอะไรก็ไม่สงบแล้วฉันรู้สึกสายตาของเขาบนตัวฉันหัวใจฉันเต้นแรง เขากำลังมองฉันฉันพยายามรักษาการแสดง รักษาสีหน้าง่วงและอยู่นิ่งแต่ในใจฉันเต็มไปด้วยพลังแกรรี่เริ่มปลดเชือกเสื้อคลุม เมื่อมันหลวมเสื้อคลุมเลื่อนลงไหล่เผยร่างกายหนุ่มที่ฟิตมากขึ้นการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อเล็กน้อยกับการเคลื่อนไหวส่งความอบอุ่นแปลกๆผ่านฉันฉันหยุดตัวเองไม่ได้ในตอนนั้นฉันตระหนักสองอย่างฉันไม่มีการควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นและส่วนหนึ่งของฉัน ไม่ต้องการหยุดมันด้วยซ้ำแกรรี่ดึงกางเกงขาสั้น ออกจากตู้เสื้อผ้าขณะทำเขายังมองกลับมาที่ฉัน เหมือนพยายามเดาว่าฉันตื่นหรือยังสายตาเขาทำให้ฉันตื่นเต้นยิ่งขึ้นฉันพยายามไม่ให้ อะไรหลุดแต่ในขณะเดียวกันฉันปล่อยให้ช่วงเวลานี้ครอบงำฉันอย่างสมบูรณ์หลังจากใส่กางเกงขาสั้นเขาไม่กลับขึ้นเตียงแต่ไปนั่งเก้าอี้มุมห้องและเริ่มมองฉันการถูกมอง อย่างตั้งใจทั้งไม่สบายใจและจุดประกายอะไร ที่อธิบายไม่ได้ลึกๆในตัวฉันฉันหลับตาแกล้งหลับแต่ฉันจะรักษาการแสดงนี้ได้นานแค่ไหนในที่สุดฉันทนไม่ไหวและลุกนั่งเมื่อสายตาฉันเจอกับแกรรี่ฉันแน่ใจว่าเสียงไม่สั่น ขณะพูดโดยไม่ซ่อนความรู้สึกคุณทำให้ฉันตื่นเต้นมากแกรรี่ฉันรู้สึกคำพูดเหล่านั้นแขวนอยู่ในอากาศในตอนนั้นฉันรู้ว่าไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกสายตาแกรรี่กระพริบสักครู่แล้วเขาสูดหายใจลึกและเริ่มพูดฉันไม่รู้คาเมนเขาพูดเสียงต่ำแต่มั่นคงเราอยู่ใต้ชายคาเดียวกันมาระยะหนึ่งตั้งแต่พ่อฉันไม่อยู่ยิ่งเราอยู่ด้วยกันมากฉันยิ่งรู้สึกกับคุณคุณอาจไม่รู้ตัวแต่บางครั้งฉันซ่อนความชื่นชมที่มีต่อคุณไม่ได้ตอนนี้มันเหมือนความฝันคำพูดเขาทำให้ฉันตกใจแต่ก็จุดประกายอะไรในตัวฉันแกรรี่ไม่หลบตาสายตาเขาจับฉันด้วยความจริงใจและความหลงไหลที่ทำให้ฉันถูกครอบงำฉันต้องตื่นเช้าเพื่อซ่อมรถเขาพูดต่อแม้เสียงเหมือนพยายามโน้มน้าวตัวเองแต่สายตาไม่คลาดไปแม้แต่นิดแต่ตอนนี้ ฉันมองคุณไม่วางตาคาเมนฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนหัวใจฉันเต้นแรง ในตอนนั้นฉันขยับไปที่ขอบเตียงและนั่งลงเก้าอี้ตรงหน้าเขาสายตาจับกันพลังงานระหว่างเราเข้มข้นจนไม่ต้องการคำพูดเรานั่งเงียบสักพักก่อนที่ฉันจะยื่นริมฝีปากเล็กน้อยและจ้องเขาแกรรี่ฉันพูดช้าๆเสียงมีความอยากรู้และท้าทายเรากำลังพูดถึงเรื่องเดียวกันเหรอสายตาแกรรี่ลึกขึ้น เหมือนอยากใช้ชีวิตช่วงเวลานี้ด้วยความรู้สึกมากกว่าคำพูดเขาไม่ตอบแต่สายตาบอกทุกอย่างและนั่นคือตอนที่ฉันตระหนักว่าไม่มีทางถอยสำหรับเราขณะจ้องตาเขา ความกล้าและความปรารถนาที่ควบคุมไม่ได้พุ่งขึ้นในตัวฉันความลังเลและความหลงไหล ผสมในตาเขายิ่งผลักฉันไปสูดหายใจลึกฉันเริ่มพูดอีกเสียงสงบแต่หนักแน่นฉันพูดดึงความสนใจเขามาเต็มที่เมื่อฉันเข้าห้องคุณหลับเสื้อคลุมเปิดเล็กน้อย และฉันมองคุณไม่วางตามันกระทบฉันมากกว่าที่คาดเราไม่สามารถหนีจากความรู้สึกเหล่านี้ได้เราทั้งคู่รู้ขณะคำพูดแขวนอยู่ฉันก้าวไปข้างหน้าและค่อยๆลุกขึ้นสายตาเขาตามทุกการเคลื่อนไหวการหายใจเร็วขึ้นฉันทนความตื่นเต้นที่พุ่งพล่านในตัวไม่ได้นิ้วฉันเอื้อมไปที่ผ้าคาดบนเดรสและขณะที่ฉันค่อยๆปลดมันฉันได้ยินการเปลี่ยนแปลงในลมหายใจเขากับทุกการเคลื่อนไหวฉันคิดฉันพูดเสียงลดลงเป็นกระซิบเราต้องทำให้เท่าเทียมแกรรี่ฉันค่อยๆรูดซิปด้านหลังเดรสผ้าลื่นลงไหล่ และร่วงลงพื้นอากาศเย็นกระทบผิวยิ่งทำให้ความร้อนในตัวฉัน ลุกโชนสายตาเขาบอกทุกอย่างความประหลาดใจความชื่นชมและแรงดึงที่เขาต้านไม่ได้ความเงียบระหว่างเรารู้สึกเหมือนพันธะตอนนี้ลมหายใจผสานกันโดยไม่ขาดการสบตาฉันก้าวไปหาเขาอีกก้าวตอนนี้ฉันพูดเสียงต่ำเราจะเห็นว่าเราพูดถึงเรื่องเดียวกันจริงๆสายตาแกรรี่จับฉันมั่นคงและเต็มไปด้วยไฟจู่ๆเขาลุกขึ้นไม่พรากสายตาและเปิดไฟห้องแสงนุ่มเต็มห้องขณะเขาเดินไปล็อกประตูหัวใจฉันเต้นแรง ในตอนนั้นรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบช้าลง เหลือแค่เราสองคนเมื่อเขาก้าวมาหาฉันลมหายใจฉันเร็วขึ้นเขาเหมือนพยายามอ่านตาฉัน แต่ในขณะเดียวกันเขารู้ดีถึงแรงดึงเงียบๆระหว่างเราเมื่อเขาใกล้มือเขาพบเอวฉันและความอบอุ่นจากการสัมผัสเหมือนกระแส ไฟฟ้าวิ่งผ่านฉันโดยไม่พูดเขาโน้มเข้าสายตาตกลงที่ริมฝีปากฉันฉันไม่ขัดขวางฉันทำไม่ได้ทุกอย่างรู้สึกเป็นธรรมชาติเหมือนถูกกำหนดเมื่อริมฝีปากเขาสัมผัสฉันในที่สุดความตึงเครียดในตัวฉันละลายจูบของเขาช้าสำรวจแต่เต็มไปด้วยความหลงไหลที่ปฏิเสธไม่ได้มือฉันเอื้อมไปหาไหล่เขาตามสัญชาตญาณรู้สึกถึงความแข็งแรงและความอบอุ่นที่โอบล้อมฉันช่องว่างระหว่างเราหายไปสนิทขณะลมหายใจ ผสานกันช่วงเวลานั้นเหมือนการระเบิดของอารมณ์ที่ไม่เคยพูดความหนุ่มและพลังของแกรี่ปะทะกับความลึกของความหลงไหล ที่ฉันสะสมมาหลายปีมันคือจุดเริ่มต้นของบางอย่างจุดเริ่มต้นที่น่ากลัวและตื่นเต้นคืนนั้นไม่มีการซ่อนความรู้สึกที่เรามีต่อกันอีกฉันปล่อยตัวเองล้มลงบนเตียงร่างกายเหนื่อยล้าแต่ใจวิ่งวนลมหายใจยังไม่สม่ำเสมอเท้าฉันกระทบผ้าเดรสที่อยู่บนพื้นฉันรู้สึกสายตาแกรรี่บนตัวฉันพลังงานเข้มข้นและเงียบแผ่ออกมาจากสายตาสักพักเขาก้มลงและหยิบเดรสนิ้วเบาๆกระทบที่เท้าฉันสัมผัสธรรมดาธรรมดานั้นจุดประกายผ่านฉันขณะเขาถือเดรสสักครู่ฉันเห็นความลังเลกระพริบในหน้าเขาถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่นอย่างรวดเร็วเขาวางเดรสลงและมือเขาเคลื่อนไปที่ขอบเตียงช้าๆเขาไต่ขึ้นที่นอนการเคลื่อนไหวระวังและตั้งใจขณะเขาใกล้ฉันสีหน้าเขาเผยความรู้สึกเท่าๆกันระหว่างความตื่นเต้นและแรงดึงแม่เหล็กขณะฉันนอนอยู่อีกด้านของเตียงฉันรู้สึกถึงความใกล้ของแกรรี่หัวใจยังเต้นแรงและลมหายใจลึกขึ้นเมื่อเห็นเขาโน้มมาหาฉันฉันตระหนักว่าช่องว่างระหว่างเราแทบหายไปหมดมันเหมือนทุกอย่างถึงจุดแตกหักไม่มีทางถอยสิ่งที่ฉันรู้สึกในตอนนั้นล้นหลามมันเจ็บปวดและตื่นเต้นในเวลาเดียวกันฉันมองเพดานและเห็นหน้าแกร่ฉันหลงไหลกับวิธีที่เขาลูบผมกลับจากหน้าผากด้วยมือฉันเห็นในตาเขาว่าแกรรี่รู้สึกอะไรเขาแดงตื่นเต้นและมีความสุขมากฉันเห็นว่าเขาทำทุกอย่างด้วยความหลงไหลอย่างมากและฉันซาบซึ้งกับวิธีที่เขาหายใจหอบแกรรี่เร่งอารมณ์ฉันจนฉันดีใจที่รถเสียฉันจะไม่มีวันลืมโรงแรมนี้แกรรี่พูดด้วยเสียงสั่นคำพูดถูกบังคับออกมาแต่ละคำหนักเหมือนจิบลมหายใจสายตาเขาจับฉันแต่มือเขาสั่นเล็กน้อยร่างกายตึงกล้ามเนื้อเกร็งการเคลื่อนไหวแต่ละครั้งระวังและแม่นยำยิ่งขึ้นเหมือนอยากเก็บความทรงจำฉันแน่นอนไม่ต้องการให้พ่อขายรถอีกแล้วเขาเพิ่มหลังประโยคเหล่านั้นเขาโยนตัวลงข้างฉันหลับตาโดยไม่พูดและรอให้ลมหายใจฟื้นตัวฉันเหนื่อยล้าและไม่มีแรงแม้แต่จะพูดคำขาของฉันยังกระตุกไม่หยุดและฉันไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าฉันหลับไปยังไงเช้าวันถัดมาแกรรี่กลับมาพร้อมรถที่ซ่อมแล้วและบอกฉันว่าเราต้องไปรับโลแกนและไปเมืองขณะอยู่บนถนนฉันเต็มไปด้วยความเสียใจและอารมณ์ผสมแต่ในขณะเดียวกันมีความตื่นเต้นในตัวฉันขณะมองแกรรี่ตาเขาการกระทำของเขาทุกอย่างเกี่ยวกับเขากระทบฉันทุกอย่างซับซ้อนมากแต่ฉันยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรฉันตัดสินใจไม่ได้ ระหว่างคำถามในใจและความตื่นเต้น มีอย่างเดียวที่ฉันรู้แน่ๆการเดินทางนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณมาถึงตรงนี้ฉันรู้ว่าเรื่องของฉันทำให้คุณตื่นเต้นอย่าพลาดเพิ่มเติม กดติดตามเปิดแจ้งเตือนและเข้าร่วม โดยคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันรอ ฟังความคิดของคุณไม่ไหวแล้ว